ฮัลโหล กลับมาพบอีกครั้งกับช่อง Fax Factory เนาะวันนี้ก็จะมีมาแนะนำเกี่ยวกับสกินแคร์เนาะ สกินแคร์ในช่วงนี้ที่ใช้พอดีว่าใช้เจ้าตัวนี้ Cica Cica เป็นCica Soothing เป็น moisture เนาะสูตรเป็นสูตรเจลเนาะไม่ใช่สูตรเป็นเนื้อครีมแบบข้นๆสีขาวอย่างนั้นเนาะ ซึ่งไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันเป็นของยี่ห้อ MizuMi เนาะอันนี้แกะใช้มาแล้วนะ ก็คือ มันจะมีอยู่อันนี้ปริมาณเนาะปริมาณ 45 ml มิลลิกรัมแหละแล้วก็ใช้ในตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นบำรุงตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นเนาะ แล้วก็เดี๋ยวขอแป๊บนึงขอเปิดโพยแป๊บนึงโพยจากเพจเขาก็คือเขาบอกว่าเป็น ไอ Cica ตัวเนี้ยเป็นสูตรเข้มข้นสำหรับผิวมันและผิวที่เป็นสิวง่ายด้วยนะ เพราะว่าบางทีเขาบอกว่าเพราะผิวมันเนี่ยก็ต้องการความชุ่มชื้นเหมือนกันบางคนอาจจะเข้าใจว่าผิวมันเนี่ยโอ้ใช้อะไรก็ได้ที่มันต้องแบบเป็นเติมน้ำในผิว moisture เลยอะไรอย่างเงี้ยแบบต้องการความแบบ หน้าแบบโอ้ต้องแบบ matte ไม่มีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือน ไม่ต้องการมีอะไรมาบำรุงแบบชุ่มชื้นเลยแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะจริงๆอ่ะคนที่ผิวมันอ่ะก็ต้องแบบเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวเหมือนกันซึ่งบางทีอ่ะการที่เราอ่ะไปเติมน้ำให้ผิวหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้การผลิตน้ำมันอ่ะบนใบหน้าของเราอ่ะนะซึ่งบางทีมันจะผลิตน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางทีอย่างที่เราเห็นเวลาเราหน้ามันหรือนู่นนี่นั่นใช่ไหมบางทีมันอาจจะเกิดจากการที่เคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่าคนผิวมันจะขาดน้ำในผิวอย่างเงี้ย มันก็บางทีเราอาจจะต้องเติมน้ำในผิวบ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบโอ้จะหน้าแมทอย่างเดียวหน้าแห้งเหือดอย่างเดียวก็ไม่ได้นะเด้อ อ่ะแล้วก็มาดูต่อนะ เขาก็บอกว่า เพิ่มความชุ่มชื้นเนาะแล้วก็ เขาก็คือเขาการันตีแหละว่าไอเนื้อของมันเนี่ยเป็นเนื้อเจลหยุ่นนู่นนี่นั่นแล้วก็ นุ่มเบาสบายด้วยอ่ะซึ่งเดี๋ยวจะให้ดูเนื้ออันนี้ตอนแรกอ๋อหลุด เขาก็มีแบบที่ปิดมาให้อย่างนี้เนาะปิดอย่างนี้เนื้อมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย สีออก พูดไงดีอะสีออกเจลเจลเหรออ่ะเดี๋ยวตักมาให้ สีออกเนี่ยเจลเจลอ่ะเดี๋ยวทาบนมือเนาะ เนี่ยเจลเจล จะบอกว่ามันซึมไวอยู่นะซึ่งอันเนี้ย เคยใช้อีกสูตรหนึ่งที่มันจะเป็นสูตรสีฟ้า สีฟ้าของเขาที่ออกมาก่อนไอ้เจ้าตัวสีเขียวเนาะตอนแรกก็คือใช้สีฟ้ามาตลอดเลยนะ ตอนแรกใช้สีฟ้ามาโว้ 3-4 กระปุกแล้ว ก็รู้สึกว่าไอ้สีฟ้าจริงๆ จะบอกว่าจริงๆอ่ะ ไอ้เจ้าตัวสีฟ้าคนผิว จริงๆมันใช้ได้ทุกผิวอ่ะ ก็คือสามารถใช้ได้ทุกผิวนะ ไอ้ตัวสีฟ้าตัวนู้นนะ ก็มีความรู้สึกว่าอันนั้นอ่ะ ตัวนั้นก็ใช้ดีนะ ซึ่งตัวเนี้ยมันเพิ่งออกมาใหม่ใช่ปะ ก็เลยแบบว่าลองใช้ดูแล้วรู้สึกแบบว่า เออ เลิศเลิศเลยมาบอกต่อนะ ไอ้เจ้าตัวสีเขียวนะ สำหรับคนผิวผสมค่อนไปมันอ่ะ ใช้อันนี้ได้ มาดูส่วนประกอบบ้าง มันก็จะเป็น อะไรนะ มันเป็นเขาบอกว่าเป็น Madagascar Cica เนาะ เข้มข้น 2% ก็มีพวกแบบสารสกัดจากใบบัวบกอะไรอย่างงี้ มันเป็นออร์แกนิกด้วยอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็จะมี เขาบอกว่าด้วยสาร โพลี เพนอยอะไรสักอย่างเนี่ยเนาะ ถ้าภาษาอังกฤษอ่านผิดก็ขอประทานอภัย แล้วก็ Pentacyclic Triple Pens แล้วก็ที่มากกว่าใบบัวบกทั่วไปด้วยนะ แล้วก็ ยังจะช่วยฟื้นบำรุงผิวเนาะให้ กลับมาสดไม่ <laughs> ตายแล้วลิ้นพัน ให้กลับมาสดใส แล้วก็ดูเปล่งปลั่ง แล้วก็กระจ่างใสเรียบเนียนนะ เจ้าตัวนี้นะ แล้วก็ช่วยปลอบประโลมผิว อันนี้นะ แล้วก็ ปกป้องการระคายเคืองเนาะ แล้วก็เหมาะกับพวกผิวบอบบางแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะ ไอ้เจ้าตัวนี้นะ แล้วก็ มีผสม ของ สารสกัดจากพวก Aloe Vera Extract เนาะ 99.5% แล้วก็สารสกัดจากว่านหางจระเข้บริสุทธิ์อะไรประมาณนี้พวกนี้แหละ แล้วก็ปกป้องผิวที่ ความแห้งกร้านอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ คาร์โบไฮเดรตอะไรสักอย่าง complex อะไรเนี่ยแหละ มีความคล้ายnatural moisture moisturizing factor อยู่ที่ชั้นผิวเนี่ย คือมันน่าจะเป็นแบบว่าชั้นผิวของเรา เขาเรียกว่าอะไรนะ มันใกล้เคียงกับ เดี๋ยวนะ natural moisture factor น่าจะเป็นเกี่ยวกับชั้นผิวของเรามั้ง แล้วก็เขาบอกว่าให้ความชุ่มชื้นนู่นนี่นั่นอะไรบลาบลาบลาอะไรของเขานะก็ว่าไป แล้วก็มี bio exo poly โอ้อ่านไม่ออกว่าแม่งอะไรก็ไม่รู้ เออช่างมันเถอะ <laughs> นี่ก็แบบโอ้แม่งศัพท์วิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษก็ยากเหมือนกันนะ แล้วก็สารสกัดจากกรดจุลินทรีย์จากธรรมชาติช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะ แล้วก็ฝุ่นละอองคือแบบโอ้โหป้องกันยัน PM เขาบอกว่าป้องกันยัน PM 2.5 ที่ทำร้ายผิวอันนี้ฉันไม่ได้มโนเองนะจ๊ะ ฉันเปิดในเว็บเขาเดอร์ นี่เว็บเขาเดอร์นี่ MizuMi ซึ่ง MizuMi ก็ไม่ได้จ้างฉันมานะ แต่ซึ่งประเด็นคืออีนี่คือใช้ MizuMi มาบ่อยหลายตัวจะพูดอย่างนี้เลยก็ได้ คือไม่ว่าจะเป็นตัวที่มันเป็นตัวแรกที่เคยใช้เลยนะ ตัวล้างหน้าของเขาอันนั้นก็เลิศ แล้วก็มีตัวเช็ดทำความสะอาดผิว แล้วก็มีกันแดด อีกันแดดนี้ใช้เป็นหลายอันหลายหลอด ไม่รู้จะกี่หลอดแล้วก็ไม่รู้ แล้วก็มีตัวแต้มสิว ตัวแต้มสิวดังๆที่อยู่ในเซเว่นอ่ะ โอ้อันนั้นก็ดีเลิศของเขา MizuMi อ่ะ ซึ่งเดี๋ยวนี้เขามีแบบหลอดเลยนะจ๊ะ ไปอยู่ในวัตสันไปดูได้ แล้วก็ไอตัวสีฟ้าที่พูดไป ตัวนั้นก็ใช้ดี ตัวสีฟ้านะ เนื้อดีมากเลยอีสีฟ้านั้นอ่ะ ซึ่งมาดูอีตัวใหม่ตัวนี้จะบอกว่า อันนี้จากอันนี้ไม่พูดแล้วเนาะเอาพอจบนะ ก็คือจากสภาพผิวอีคนนี้ <laughs> จากแฟกเนี่ยนะ ก็คือแบบว่า ฉันก็ใช้มาประมาณ 7 วันใช่ไหมเนี่ยวันนี้ครบแล้ว วันที่ 7 ครบพอดีก็จะมาเมาท์มอยว่ามันเลิศยังไงเนาะ ก็คือ คือก่อนหน้านี้คือแพ้อะไรก็ไม่รู้ มันมีความรู้สึกเหมือนผิวมันคันอะมันเหมือนแบบว่าเหมือนไปแพ้อะไรมาก็ไม่รู้แบบพอดีว่าใช้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้แล้วผสมรวมๆแบบเห็นอันนู้นก็อยากลองนี่ก็อยากลองใช่ไหมแล้วพอดีเอามาใช้ แล้วพอใช้ไปปุ๊บเหมือนผิวมันดูเหมือนบางทีเนาะเคยเป็นไหมที่แบบว่าเราอะเหมือนจะแพ้อะไรแล้วอยู่ดีอาการเหมือนคนแพ้มันจะออกเลยแบบคือมันเริ่มคันตรงข้างแก้มตรงเนี้ยมันจะมีความรู้สึกแดงๆนี่ก็สังเกตว่าเอ้ยเป็นอะไรวะหรือแพ้อะไรไม่รู้แล้วคราวนี้ก็เลยแบบว่าหาอะไรที่มันอ่อนโยนที่สุดอันนั้นนะตอนนั้นอะคือตอนแรกนึกว่าอ๋อสิวจะขึ้นแต่จริงๆไม่ใช่คือไม่ได้มีสิวไม่ได้มีหัวสิวอะไรแต่ผิวมันแพ้เหมือนแบบแพ้เครื่องสำอางอะไรสักอย่างคราวนี้ก็เลยไปซื้อไอ้เจ้าตัวนี้มาเห็นด้วยความที่ว่าช่วงนี้มันจัดโปรนั่นแหละคือตอนแรกราคามัน690มั้งเดี๋ยวแป๊บนึงขอเปิดอีกสักรอบ600เท่าไหร่นะ690 690 บาทแต่ตอนที่อีนี่ไปซื้อมานะจ๊ะคืออีแฟกเนี่ยไปซื้อมานะจ๊ะมันลดพอดีก็เหลือ349 บาทมันลดมาพอดีก็เหลือ349 บาทเนาะนี่ก็เลยแบบต้องสอยแล้วล่ะคืออีสีฟ้านี่ใช้บ่อยมากอีสีเขียวออกใหม่ปุ๊บลดปุ๊บฉันจัดเลยจ้าก็เลยไปซื้อมาแล้วปรากฏว่าอีตอนนั้นที่บอกว่ามีรอยคันแบบแพ้นู่นแพ้นี่จากสิวนี่นั่นเนาะ จะบอกว่าใช้ประมาณ 2-3 วันอะ หน้ามันก็ดูเหมือนแบบผิวมันก็ไม่คันเลยอะพูดง่ายๆพูดจริงๆอย่างนี้เลยสาบานเลยก็คือแบบโอเคขึ้นคือผิวดูแบบดู soft ลงดูเบาลงดูสงบดูแบบ ฉันไม่แพ้อะ อันนี้คือฉันส่วนตัวนะคือไม่แพ้นะแต่คือแบบว่าไอ้ผิวที่มันคันๆหรือมีอาการแบบผื่นแพ้แดงนู่นนี่นั่นดีเจ้าตัวนี้จ้ะ ลืมบอกเลยกลิ่น เดี๋ยวดมในนี้ดีกว่า แทบไม่มีกลิ่นเลยนะถ้าฉันจำไม่ผิดนะไอ้เจ้าตัวนี้เดี๋ยวเขาเคลมว่าอะไรนะ ไอ้เจ้าตัว Cica ไอ้เจ้าตัวเนี้ย เขาบอกว่า ไม่มีนะคือไม่มีน้ำมันไม่มีน้ำมันน้ำหอม แอลกอฮอล์พาราเบนสีและซิลิโคนคืออะไรที่คนที่เป็นสิวผิวแพ้ง่ายจะแพ้อะคือไม่มีนะจ๊ะแล้วก็ไม่ทำให้อุดตันผิวด้วย แล้วก็คนที่ผิวมันเป็นสิวผิวแพ้ง่ายคือต้อง love แน่นอนอะไรอย่างนี้เนาะเขาก็บอกเขาก็ว่ามาของเขานะแล้วก็เขาก็บอกมาด้วยเกี่ยวกับว่าวิธีการใช้เนาะสำหรับผิวมัน ทาทั่วหน้าเช้าเย็นนะจ๊ะแล้วก็แต่ถ้าคนเขาบอกว่า ผิวแบบมันมากแบบอู้ชีวิตฉันจะมันไปไหนเนาะก็คือเขาบอกว่าทาทั่วหน้าเฉพาะนะฟังนะเฉพาะตอนเย็นนะ ตอนเช้าคุณไม่ต้องทาทาตอนเย็นอันนี้เว็บเขาบอกมานะแล้วก็คนที่ผิวผสม ทาทั่วหน้าเช้าและเย็นหรือบริเวณแบบช่วง T-zone อะไรอย่างเงี้ยที่มันและ บริเวณแก้มที่แห้งอะไรเงี้ยคนที่ T-zone อย่างฉันเนี่ยฉันเป็นคนผิวผสมใช่ไหมแต่อีนี่ไม่ได้อ่านอีเว็บของเขามาก่อนนะก็คือปกติเป็นคนทาครีมไม่รู้ว่า ทาทั้งหน้าแบบจ้วงเลยจ้ะจ้วงควักเลยจ้ะก็ทาทาทาแต่ไม่ได้แบบอ่านมาก่อนว่าให้ทาตรงไหนอีนี่ก็แบบ ปึบปึบปับปับปับทั้งหน้าหมดทาคอด้วยเลยอะไรนู่นนี่นั่น แต่อันนี้ใช้ส่วนตัวก็รู้สึกว่า มันก็ไม่ได้มันแบบไม่ได้เยิ้มหรืออะไรมันแล้วแต่เนาะแล้วคือแต่มันก็ใช้สามารถใช้เช้ากับเย็นได้นะที่เมื่อกี้เขาบอกไปบอกว่าคนผิวผสมใช้เช้ากับเย็นได้อะไรเงี้ย ถามว่าคนผิวแห้งใช้ได้ไหม ได้นะแต่ว่า อันเนี้ยถ้ามีความรู้สึกนะ สูตรเนี้ย สูตรสำหรับคนผิวผสมไปถึงมันอ่ะมันอาจจะถ้าเกิดคนผิวแห้งอาจจะรู้สึกว่าอีนี่เบามากเลยจ้ะอาจจะเติมน้ำในผิวแบบไม่พอมั้งอะไรเงี้ยอาจจะต้องไปเพิ่ม option เสริมที่แบบเพิ่มแบบความชุ่มชื้นอย่างอื่นเนาะอาจจะต้องไปดูอีตัวสีฟ้าตัวสีฟ้าจะดูชุ่มชื่นกว่าอะไรเงี้ยตัวนี้ก็ถามว่าชุ่มชื่นไหมถ้าสำหรับตัวฉันคืออันนี้คือ โอเคโอเคอยู่ในระดับดีแล้วพอแล้วคือไม่ต้องเยอะเกินโอเคอยู่นะ ก็จะมาพูดให้ฟังสำหรับตัวนี้นะก็ลองไปหาตามดูได้ในวัตสันนะช่วงนี้เขาก็จัดโปรเนาะคือก็ลดจาก690 บาทเหลือ 349 บาทอะไรประมาณเนี้ยเนาะ โอ้ตั้ง 45 ml นะแก เออ มันก็เยอะเด้อ เออ เนี่ย ใช้ได้หลาย โอ้ย เกือบเดือนอยู่นะ หลาย ประมาณเดือนกว่าๆมั้ง อ่ะ อันนี้ใช้มา 7 วันไง แต่อีตัวสีฟ้าที่ฉันใช้อ่ะ มันก็ เนี่ย กระปุกก็ประมาณเนี้ย พอกันอ่ะ ก็ใช้เป็นเดือนอยู่นะ เดือนเกือบเดือนกว่าๆอะไรเงี้ย ดีอยู่นะ ยิ่งอีพวกแพ้ผิวแพ้ง่าย เออ ชีวิตฉันจะแพ้อะไรทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยนะ ก็ลองไปตำจัดๆดูนะ ช่วยลดได้จริงๆ เพราะว่าอีนี่แพ้มาก่อนหน้านี้ ซึ่งรำคาญมาก คือไปใช้อะไรก็ไม่รู้ แล้วอยู่ดีมาแพ้ แล้วก็ใช้ปุ๊บ 2 วัน 3 วันเลยประมาณนี้แหละ หายคันเลยจ้ะ ดีเลิศจ้ะ ลองไปตำดูนะจ๊ะ อันนี้จ้ะ วันนี้ก็แค่นี้แหละ เออ เดี๋ยวถ้าเกิดมีตัวไหน สกินแคร์ตัวไหนที่แบบอยากมาแนะนำ อยากมาพูดต่อเนาะ เออ ก็อยากจะมาพูดให้ฟังเนาะ โอเค วันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย